สวัสดีค่ะ เมื่อกี้ขออภัยนะคะ เมื่อกี้ทำไมแบตหมด เดี๋ยวนะคะ โอเค โอ้ยอุตส่าห์ดูแบตอย่างดีแล้วนะ <laughs> กลัวกลัวไลฟ์ไม่จบนะคะ ก็เลยก็เลยขออนุญาตอัดใหม่นะ <laughs> ก็สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนดึกๆนะคะ ตอนดึกๆมากันทุกดึก นะคะ วันนี้เราจะมา พูดถึง มาเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ความศักดิ์สิทธิ์ที่ ทุกคนอาจจะ ให้ค่าความศักดิ์สิทธิ์ในสิ่งต่างๆ มันต่างกัน แต่จะบอกว่าทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้นะคะ มันมีความศักดิ์สิทธิ์โดยธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ คนสัตว์สิ่งของต้นไม้ใบหญ้านะคะ ท้องฟ้าอากาศ ดวงดาว พระจันทร์ พระอาทิตย์ทุกสิ่งนะคะ เป็นความที่มนุษย์ให้ความ ส่งพลังงานไป ให้ให้ให้ส่งพลังงานความศรัทธานะคะ ความเชื่อนะคะ ไปให้สิ่งสิ่งนั้น สิ่งสิ่งนั้นจึงเกิดพลังงานนะคะ เพราะว่าทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ล้วนแต่เป็นพลังงานทั้งสิ้น นะคะ แม้แต่ ปากกา หรือว่ารถบ้านหรืออุปกรณ์เข้าของเครื่องใช้แม้แต่ตัวเรานะคะ มัน มันมีพลังงานการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลานะคะ ไม่งั้นปากกาจะไม่เก่าใช่ไหมคะ พอมันมีการเคลื่อนที่ตลอดเวลา มันมีการทำลาย มันมีการ เคลื่อนที่อะนะคะ ทั้งทำลายและสร้างสรรค์นะคะ ฉะนั้นเราจึงเห็นกลับมาเราจึงเห็นปากกาเก่า บ้านซีด รถซีด หรืออุปกรณ์มันเก่าลง เสื้อผ้าก็ก็เก่าลงนะคะ หรือแม้แต่น้ำ ตั้งไว้เราก็ไม่ได้เห็นว่า ก็เห็นว่ามันเหมือนเดิมนะ แต่ว่านานๆไปนะคะ ถ้ามันมีความร้อนนะ น้ำก็จะเป็นการระเหยนะคะ ระเหยกลายเป็นไอ ซึ่งเราไม่ได้มองเห็นกระบวนการต่างๆนี้ด้วยตาเปล่านะคะ แต่ว่าตัวของเขาเองอะ มันมีการเคลื่อนที่ของพลังงานโดยโดยธรรมชาติของเขาอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นความศักดิ์สิทธิ์ก็เหมือนกันนะคะ ทุกๆสิ่ง แค่ว่าเราจะให้ค่าให้พลังงานให้ความเชื่อถือกับสิ่งสิ่งนั้นมากขนาดไหน หรือเราจะให้สิ่งไหนมากน้อยแค่ไหน นะคะ เมื่อทุกอย่างเป็นความศักดิ์สิทธิ์โดยธรรมชาติ เมื่อทุกอย่างบนโลกนี้คือพลังงาน ฉะนั้นเราจะใช้ความศักดิ์สิทธิ์และพลังงานนะคะ มาสร้างประโยชน์ให้ตัวเองนะคะ หลายๆคนนะคะก็ยัง ไม่รู้ศักยภาพของตัวเอง ยังไม่เชื่อว่าตัวเองจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่แบบที่เราเห็นในข่าวนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบที่เราเห็นในข่าวที่แบบ โอ้พอไปถึงอีกระดับหนึ่งแล้วจะไปเป็นคนนั้นเป็นคนนี้เป็นอวตารมามาลงอยู่ในร่าง ไม่มีนะคะ ถ้าการเข้าถึงตัวเองเข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองจริงๆแล้ว ไม่มีสภาวะนี้เด็ดขาด ถ้ามีสภาวะแบบนั้นก็คือมีการแทรกแซงของ อีกดวงจิตหนึ่งนะคะ อีกความศักดิ์สิทธิ์หนึ่งซึ่ง เขาเรียกว่ามันไม่ใช่ความศักดิ์สิทธิ์ ที่ เกิดจากตัวเอง นะคะ มันไม่ได้ยั่งยืน แต่ว่าถ้าเราเข้าถึงตัวตนหรือว่าความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองนะคะ อย่างแท้จริง เราจะมีความ เสถียร มีเสถียรภาพ ในด้านจิตใจ ในด้านความคิด ใน ในสิ่งที่เราจะทำ ในสิ่งที่เราสร้างสรรค์นะคะ ฉะนั้นวันนี้เราจะมาบอกวิธี บอกวิธีการที่จะทำให้ตัวเองมีความศักดิ์สิทธิ์โดยธรรมชาตินะ โดยธรรมชาติ โดยที่ไม่มีอะไรแทรกแซงแบบศักดิ์สิทธิ์โดย original เลย original เลยนะคะ วันนี้นะคะก็ ความศักดิ์สิทธิ์มันคือพลังงาน มันคือความเชื่อที่เราจะใส่เข้าไปให้กับตัวเองนะคะ อันดับแรกนะคะ อันดับแรก อันดับแรกจะบอกว่า สิ่งที่เราจะทำนะคะ ก็คือ การเข้าสู่สภาวะ การที่มี ความเมตตาก่อนนะคะ ความเมตตาสร้างได้จากอะไร อันนี้ไม่เกี่ยวกับศาสนาใดๆนะคะ แต่ว่า อยากจะยกตัวอย่างศีลห้า ศีลห้า คือสิ่ง ศีลคือความปกติ ศีลห้าคือความปกติห้าข้อที่คนปกติเขาไม่ทำกัน นะคะ ไม่พูดปด ไม่ พูดส่อเสียด ไม่ ไม่ ไม่มัวเมาในของที่ไม่ควรมัวเมานะคะ ไม่ประพฤติผิดลูกผิดเมีย ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ อ่า อะไรอ่ะ อีกอันนึง ไม่พูดปด ไม่โกหกอะไรประมาณเนี้ย คือสิ่งที่ปกติคนปกติเขาไม่ทำกันนะคะ แต่ว่าข้อสุดท้ายบางคนก็จะเถียงใช่ไหมว่าเออมันเลี่ยงไม่ได้นะ จะบอกว่าการฆ่าสัตว์นะคะ มันเป็นวิถีของ ของคนที่ของมนุษย์ที่จะต้องดำเนินชีวิตด้วยด้วยการกินอาหารเนาะ ฉะนั้นการที่ฆ่าสัตว์หรือการกินเนื้อสัตว์ มันก็ไม่ใช่เรื่องผิด แต่ว่าให้เลือก อ่าไม่ควรเป็นสัตว์ใหญ่ เพราะอะไร เพราะว่า ยิ่งสัตว์ใหญ่เท่าไหร่ เขาก็มีสมองถึงไม่มากนะ เขาจะมีอารมณ์โกรธ อารมณ์อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ให้เลือกสัตว์ เพราะว่าแต่บางที สัตว์อ่ะก็เป็นดวงจิตดวงจิตหนึ่งใช่ไหม เขาก็มีเจตจำนงที่จะมาเกิดเหมือนกัน เมื่อมาเกิดบางทีเขามีเจตจำนงว่าเออเขาจะต้องมีวงจรชีวิตแบบนี้นะ แล้วเขาถึงจะ พอเขาจบสิ้นวงจรในการเป็นสัตว์เขาถึงจะไป ไปเกิดเป็นคนหรือไปเกิดเป็นอะไรที่ที่มันสูงส่งกว่า ฉะนั้นนะคะ การที่เรากินเนื้อสัตว์มันก็ไม่ได้เป็นความผิดอะไรมาก ถ้าเราเลือกสัตว์ที่แบบ อ่า สมองน้อยว่างี้ <laughs> สมองน้อยอายุสั้นนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบ มันเริ่มมีสมองแล้วเขาก็จะเริ่มมีความนั่นแหละอย่างที่บอกมีความโกรธมีความ แค้น <laughs> มีอารมณ์กลัวมากนะคะ มันก็จะเป็นพลังงานที่ไม่ดี ไม่ใช่ไม่ดีสิ เป็นพลังงานที่มันเป็นพลังงานลบอะ เราเคยกินอะไรที่แบบ เคยกิน ที่แม่ครัวทำแล้วโมโหโมโหไหม นะคะ อารมณ์เราก็จะรับความ โมโหจากที่แม่ครัวใส่ความโมโหลงไปอ่ะ บางคนอาจจะท้องเสียก็ได้ บางคนอาจจะเป็นลมพิษผื่นแพ้โดยที่ไม่ทราบสาเหตุก็ได้ จะบอกว่าทุกอย่างคือพลังงานนะคะ ศีลห้านะคะ ถ้าเราทำได้นะ มันคือการละการปล่อยการวาง มันค่อยๆ ค่อยๆทำ ค่อยๆฝึกนะคะ มันถึงจะเป็นการละวาง แล้วก็ชำระจิตใจให้เราเนี่ย มันใสมากขึ้น ค่อยๆขัดเกลาใสมากขึ้น นะคะ อันต่อมาคือ อันต่อมาก็คือการ เชื่อถือศรัทธาในตัวเองนะคะ การเชื่อถือศรัทธาในตัวเอง รู้คุณค่าในตัวเองนะคะ เชื่อถือศรัทธาจะช่วยได้ยังไง ช่วยถือศรัทธาก็คือเชื่อว่าตัวเองเนี่ย ทำดีต้องได้ดี เนี่ยค่ะ มันเป็นกฎ มันเป็นกฎ มันเป็นกฎสากล มันเป็นกฎแรงดึงดูด มันเป็นกฎแห่งกรรมที่ เราไม่สามารถเลี่ยงได้เลยนะ ถ้าจะกลายเป็นทำให้ตัวเองแบบ เป็นคนที่ศักดิ์สิทธิ์ อ่ะ อย่างเช่น วาจาประกาศสิทธิ์อย่างเงี้ย อ่ะ สมมตินะ สมมติ บางคนพูดอะไรแล้วเป็นเงินเป็นทอง เวลาบางคนพูดอะไรแล้วได้เงินได้ทอง บางคนพูดอะไรแล้วเป็นจริง บางคนเคยแช่งใครแล้วเป็นจริง เคยสังเกตไหมคะ มันมีนะคนประเภทเนี้ย คือเขาเชื่อไง แล้วเขามั่นใจ แล้วคน คนกลุ่มเนี้ย จะพูดโกหกไม่ได้ พูดโกหกแล้วมันเกิดอะไรขึ้น จิตสับสนค่ะ เวลาพูดจริงแล้วมันก็ บางทีพูดจริงแล้วมันก็ไม่เกิด เพราะอะไร เพราะโกหกบ่อย พอโกหกบ่อยแล้วมันเวลาไปพูดเรื่องจริงๆที่เราต้องการ มันดันไม่เกิด เพราะว่า จิตกับความความรู้สึกอะเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องโกหกแล้วเราก็พูดไปนะคะฉะนั้นมันไม่สัมพันธ์กันจิตกับกายไม่ได้รวมกันเป็นหนึ่งเวลาพูดนะคะมันก็เลยไม่เกิดความศักดิ์สิทธิ์ฉะนั้นเวลาพูดอะไรก็ต้องจริงใจเวลาทำอะไรก็ต้องจริงใจ จริงใจคือจริงอะไม่เฟกนะคะมันก็จะสัมพันธ์กันอารมณ์กับคำพูดนะคะสิ่งเนี้ย เราก็เชื่อว่าเราอะพูดจริงทำจริง เราเป็นคนที่มีศักยภาพเราเป็นคนที่ ที่พูดแล้วเราทำได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฝึกนะคะ แล้วก็ส่งพลังมาให้กับตัวเองนะคะอันสุดท้ายเอาเป็นสุดท้ายแล้วกันเชื่อศรัทธาแล้วอันสุดท้ายคือส่งพลังบวกมาให้กับตัวเองนะคะ วันนี้ให้สามข้อ ส่งพลังบวกให้กับตัวเองยังไงนะคะ พยายามอย่าคิดลบคิดลบแล้วดึงกลับมาให้ได้อันไหน มันเป็นเรื่องในอดีตให้มันล้างไปนะคะอันไหนเป็นความทรงจำ ไม่ดีให้ วางไว้รู้แล้ววางรู้แล้ววางไม่ต้องไปเอาจิตไปเกาะไม่ต้องไปยึดติดกับความเจ็บปวดหรือความชอกช้ำหรือความอะไรก็แล้วแต่ที่มันผ่านมาเพราะสิ่งนี้มันจะเหนี่ยวรั้งดึง ไม่ให้เรามีสมองปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะความศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่เกิดเพราะว่าความศักดิ์สิทธิ์ก็คือความบริสุทธิ์ความโปร่งใส ความเบาสบาย นะคะ เคยมีเคยมีเคยมี เคยมีเรื่องเล่านะคะอันนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะเป็นประสบการณ์ที่ ที่เราได้ไป contact ได้ไป contact ได้ไปอยู่ในวงวงสังคมของผู้บริหารนะคะคนที่เราไป contact ด้วยก็จะเป็นเหมือน เจ้าของบริษัท นะคะเจ้าของบริษัทแล้วเรา นะเวลาเรียนอะไรมาเวลารู้อะไรมาเราก็รู้สึกว่า ไม่ใช่คนเดียวนะหลายคนนะคะ <laughs> ที่เรารู้จักแล้วก็แบบเฮ้ยนำเสนอว่าเอ้ยทำนี่ไหมสมมติว่าไม่สมมติหรอกไปเรียนสักลายมือมาแล้วก็อยากสักให้เขาอะไรเงี้ยเฮ้ยมา แบบชวนเขามาสักอะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าดีไหมมันก็ดีนะมันเป็นความบริสุทธิ์ใจของเราหรือไปเขียนยันไปเรียนเขียนยันมาไปทำยันไปอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะทำให้ รู้ไหมคะว่าวันนั้นน่ะวันนั้นน่ะมันเป็นความที่เราไม่รู้จริงนะพอมาถึงวันนี้เรามานั่งนั่งคิดแล้วรู้สึกว่าถึงความเขลาของตัวเอง <laughs> มันไม่ใช่ความโง่เขลาแบบนั้นนะมันเป็นความที่แบบด้วยความปรารถนาดีที่เราอยากให้ คนคนนึงที่เรา เขามีมิตรภาพที่ดีกับเราเรามีมิตรภาพที่ดีกับเขาอยากให้เขาได้สิ่งดีๆอยากให้เขาได้สิ่งที่เราทำไปนะคะอยากให้เขาได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่างั้นเถอะ นะคะแต่เราลืมคิดไปว่าคนกลุ่มนี้คนระดับผู้บริหารคนที่มีกิจการงานของตัวเองอ่ะ เขามีความศักดิ์สิทธิ์ของตัวเขาเองอยู่แล้วแล้วมีพี่คนหนึ่งก็จะบอกว่าเวลาใครจะไปไหว้พระที่อื่นใครจะไปอะไรเนี่ยปฏิบัติธรรมหรืออะไรเงี้ย ซึ่งตัวตัวเขาก็ไม่ได้ไม่ได้มาทางในมาทางธรรมอะไรมากนะคะแต่เขาก็จะบอกว่า มาไหว้เขาสิมาไหว้เขาเนี่ย <laughs> อะไรเงี้ยคือไม่ต้องไปไหว้ที่อื่นหรอกไม่ต้องไปไหว้พระที่อื่นมาไหว้เขา เราตอนนั้นเราก็เออตอนนั้นเราด้วยเราก็โดนด้วยนะคะว่าเออไม่ต้องไปไหว้พระที่ไหนหรอกมาไหว้เขาเราก็ คิดว่าเอ้ยเขาพูดเล่นเราก็เอ้ยเล่นๆเหมือนกันแบบเออรู้สึกเล่นๆแล้วก็ขำๆแต่มาวันนี้ค่ะมาวันนี้ที่เรามาถึงจุดนี้ เรารู้เลยว่าที่เขาพูดวันนั้นไม่รู้ว่า เขาพูดจริงหรือพูดเล่นแต่วันนี้เราคิดได้เราเราเริ่มตระหนักรู้แล้วว่า เฮ้ยเรื่องจริงอะ เมื่อวันหนึ่งที่เรามีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองอะ ไม่ไม่ใช่ว่าไปเรียนแล้วมาศักดิ์สิทธิ์นะมันศักดิ์สิทธิ์โดย โดยการที่เราเข้าไปถึงข้างในของตัวเองจริงอะเข้าไปถึง ความตระหนักรู้ในตัวเองนะคะเข้าไปในความรู้ที่มันสูงกว่าความรู้ที่เราเคย ปกติอะคือหน้ามือเป็นหลังมือฉะนั้นวันนี้เราก็เลยรู้สึกเหมือนกันเลยว่าเออถ้าถ้ามีรุ่นน้องอันรุ่นน้องละกันเราเราไม่บังอาจรุ่นพี่นะคะถ้ามีรุ่นน้องเลยที่แบบ อุ้ยเดี๋ยวไป โหยดวงไม่ดีเลยอะไรเงี้ยหรือเพื่อนอะไรเงี้ยดวงไม่ดีเลยเดี๋ยวไปไหว้พระนู่นนี่นั่น เราไม่ได้ลบหลู่หรืออะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแต่เรา ก็จะบอกว่าเฮ้ย ไหว้ตัวเองก่อน เออหรือหรือมาไหว้มาไหว้เราก่อนก็ได้เดี๋ยวเราจะบอก <laughs> อะไรเดี๋ยวเราจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันจริงๆอยู่ตรงไหนอยู่ที่ไหน นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ที่ตัวเรา ถ้าเราไม่ให้ค่าตัวเอง ว่าเราทำได้เรา เราสามารถผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยตัวเองนี่แหละเป็นธรรมชั้นสูงที่พระพุทธเจ้าได้ ได้สอนมนุษย์นะคะได้สอน มนุษย์ทั่วๆไป ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนไม่ใช่ว่าเราจะต้องมาทำงานหนักหรือไม่ใช่ว่าเราจะต้องมาแบบแบกหามคนเดียวอันนี้ก็ไม่ใช่นะแต่ว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตนคือสติปัญญาแต่ว่ามนุษย์อ่ะมันเป็นสัตว์สังคม <laughs> สัตว์ ต้องเน้นคำว่าสัตว์ไม่เราเป็นเราเป็นแบบมนุษย์เป็น เป็นมนุษย์สังคมอะนะคะ เป็นมนุษย์สังคม ฉะนั้นถ้าเรามีปัญญาเราสามารถพูดโน้มน้าว ให้คนเชื่อถือให้คนแบบเอ้ยแล้วด้วยความจริงใจนะ <laughs> ไม่ใช่เฟกนะ ให้เขาช่วยเราได้โดยที่เราไม่ต้อง ทำเองคนเดียวก็ได้ แล้วบางคนแบบว่า ไปขอร้องคนอื่นแล้วไม่ เขาไม่ทำตาม หรือว่ารู้สึกว่าเหลือตัวคนเดียว จะบอกว่าการกลับมาหาตัวเอง การมีปัญญานะคะ เมื่อเรามีปัญญา เมื่อเรามีความศักดิ์สิทธิ์ เมื่อเราเข้าไปตระหนักรู้ในตัวเองแล้ว เราสามารถใช้คำพูดการกระทำของเราที่แบบจริงใจที่แบบ ไม่มีอะไรแอบแฝงอ่ะ ออกไปขอความช่วยเหลือเขาก็ได้นะคะ ไม่ใช่ว่าคนส่วนมากพอช่วย พอขอร้องเขาแล้วอ่ะ ขอความช่วยเหลือจากคนอื่นตอนเดือดร้อนแล้วเขาไม่ช่วยก็จะแบบมาโพสเลยนะคะ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่แบบนั้น ทุกคนมี มีความจำเป็นต่างกัน บางคนอาจอยากจะช่วยแต่เขาก็มีปัญหาหรือว่ามีความอะไรสักอย่างที่ติดอยู่ ที่ไม่สามารถช่วยเราได้ คนที่ไม่ช่วยเราไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากช่วยนะ จริงๆ คือเราก็ได้สัมผัสตรงนั้นด้วยนะคะว่า วันที่เราเดือดร้อนแล้วเราไม่ได้โทษใครเลย เราเราก็กลับมาที่ตัวเราว่าเออเราตอนนั้นเราสามารถทำอะไรได้บ้าง แล้วถ้าทำไม่ได้แล้วเราจะทำยังไงทำอะไรไม่ได้เข้าไปกลับไปหาตัวเองก่อนเข้าไปเอาปัญญาก่อนนะคะ แต่ว่าปัญญาธรรมดาบางครั้ง มันแก้ปัญหาระดับ ระดับ ปัญญาญาณไม่ได้ บางอย่าง มันแก้ไม่ได้นะคะฉะนั้นเราต้องเข้าไปให้ถึงตัวตนที่ลึกเข้าไปเข้าไปถึงความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองนะคะฉะนั้น สิ่งสำคัญมากๆก็คือ การเชื่อและศรัทธาในตัวเองไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น และก็ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็จงมองเห็นแต่ข้อดี ในเหตุการณ์นั้นๆนะคะ ก็เหมือนวันนั้น ที่ชอบ แต่แต่แต่ก่อนก็จะไม่ชอบพูดให้ใครฟังนะเออแต่ตอนนี้มันเป็นวิทยาทานได้นะคะก็คือ ในอดีต เจอพลังงานคุณไสยใช่ไหม วันนั้นกลัว วันนั้นแต่ถามว่าโกรธไหมมันก็มีช่วงแรกแต่พอเรา เริ่มวางเริ่มทำอะไรไม่ได้แล้วก็เออสงสัยเขาเราทำเขามาก่อนอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้นะคะไม่ใช่แล้วตอนนี้พอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะคะพอเราเข้ามาถึง การตระหนักรู้ในตัวเองเราเราเริ่ม เราเริ่มมองอีกแบบหนึ่งแล้วเราเริ่มรู้แล้วว่าเขา มีเจตจำนงที่มาเกิดเพื่อที่จะมาขัดเกลาเรานั่นเอง เพื่อที่จะให้เราจำตัวเองได้ เพื่อที่จะให้เราจำภารกิจตัวเองได้ เพื่อที่จะไม่ให้เราเสียเวลาในการเกิดมาเป็นโลกบนเป็นมนุษย์บนโลกมนุษย์ใบนี้นะคะ เพื่อให้เราได้ตื่นจากความไม่รู้โดยเร็ว ไม่งั้นก็ยังป้อแป้อยู่ <laughs> ไม่งั้นก็ยังขี้อาย ตอนนี้ก็ขี้อายอยู่ แต่ว่าก็พยายามฝึกเรื่อยๆนะคะ ฉะนั้นนะคะ ทุกสิ่งเกิดขึ้นล้วนดีเสมอ และทุกสิ่งทุกอย่างสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเราเอง และปัญหาบางอย่าง สติปัญญาธรรมดาแก้ไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องใช้ความศักดิ์สิทธิ์ของตัวเราเองแก้ไขปัญหานะคะ ฉะนั้นวันนี้นะคะก็เอาความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเพื่อนๆนะคะ มาไขความกระจ่างนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากฝึกความศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็ลองกลับไปฝึกดูนะคะ แต่สิ่งสำคัญห้ามบ่น ห้ามบ่น ห้ามด่า ห้ามอะไรทั้งสิ้น อดทนนะคะ เพราะยิ่งบ่นยิ่งด่ามันก็จะท้อนกลับมาหาตัวเอง มันจะเข้าถึงความศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองไม่ได้ ฉะนั้นต้องวาง เพราะว่าตอนนี้ตัวเองเหมือน ก็ยังเหมือนเดิมนะ แต่รู้สึกว่าพอเจอสถานการณ์อะไรที่มันแบบมันเยอะ มันเยอะ มันเยอะ มันเยอะจนเรารู้สึกว่า เฮ้ย
ขณะนี้เริ่มทำบันทึกข้อมูลเรื่องการผลิตลงในแพลตฟอร์มแล้วค่ะ
ฉันจะคิดไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นคนที่แบบ เหมือน เป็นคนไร้ความรู้สึกไปเลย แต่ไม่ได้ไร้นะ ก็แค่วาง วางแล้วก็ไม่สนใจ ไม่อยากสนใจแล้วก็ไม่สนใจ ก็คือการปล่อยวางและเข้าใจ เข้าสน ไม่ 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 ไม่ใช่ว่าไม่สนใจโดยที่ทิ้งไปนะ ไม่สนใจโดยที่เรา เรา เราเข้าใจ เราก็พยายามมอง แต่ถ้าฝึกไปเรื่อยก็ไม่ต้องพยายาม คือมันจะเข้าใจด้วยตัวเองนะคะ ความศักดิ์สิทธิ์ในตัวเองเข้าถึงได้ไม่ยาก และการที่จะให้ของของใคร จะให้ของขวัญกับใครนะคะ จากประสบการณ์อย่างที่บอกคือดูสภาวะจิตเขาด้วย ว่าเขาไปถึงไหนแล้ว ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ฝึกจิต ถึงแม้เขาจะไม่ได้เรียนรู้จิต เรียนรู้เรื่องกฎแรงดึงดูดหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าสภาวะที่เขาไปเป็นระดับผู้นำแล้ว เป็นเจ้าของกิจการแล้ว เป็นอะไรที่ใหญ่ๆโตๆที่แบบเหมือนว่าด้วยตาเปล่าแล้วก็มองว่าเขาดูธรรมดา แต่ว่า ลองเอาใจไปสัมผัสใจเขานะคะ เขาอาจจะไม่ต้องการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรามีก็ได้นะคะ การให้ของใครหรือการที่เราคิดว่าเราเรา เฮ้ยเราทำได้เราทำสิ่งนี้ได้แล้วอยากให้เขาเนี่ย ซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ต้องการก็ได้ นะคะ ถ้าเราเข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวเองได้นะคะ เราก็จะสัมผัสถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนอื่นได้เช่นกัน ฉะนั้น มันมีดีตรงที่ว่าเวลาเราจะทำนอกจากเราเราได้รู้ตัวเอง เราได้พัฒนาตัวเอง เราได้ช่วยเหลือตัวเองแล้วนะคะ เรายังได้สัมผัสคนอื่น เรายังได้ช่วยคนอื่น ถ้าเราหนึ่งคนตื่นรู้มันก็เป็นประโยชน์สำหรับมนุษยชาติทุกๆคน นะคะ อยากให้เพื่อนๆนะ หรือใครที่กำลังเรียนรู้เรื่องนี้อยู่นะคะ ก็ ให้เข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง และไม่หลงทางนะ เพราะว่ากฎแห่งกรรมกฎจักรวาลกำกับอยู่นะคะ ถ้าคุณเข้าถึงตัวเอง หรือว่าเข้าถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตัวเอง อย่างถูกวิธีอย่างถูกทาง อย่างถูกแนวทาง จะบอกว่าตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาของพระพุทธเจ้า แต่จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวนะ แต่ว่าจากที่ศึกษามานะคะ อันนี้ อันนี้ขออนุญาต นี่เป็นความเห็นส่วนตัวนะ <laughs> เป็นความเห็นส่วนตัวนะคะ คือ นักปรัชญาชีวิต นัก นักจิตวิญญาณทั้งหลายนะคะ ที่เราเห็น ที่เราเห็นเขาทำหนังสือมา สำหรับตัวเองนะ จะบอกย้ำสำหรับตัวเองขีดเส้นใต้สำหรับออมเองนะคะ คำสอนของพระพุทธเจ้านี่คือแบบ รวมทุก นักปรัชญานักจิตวิญญาณไว้ทั้งหมดแล้ว แค่เป็นภาษา สูงๆ เป็นภาษาเป็นสำหรับคนที่มีปัญญาญาณ คนที่มี คืออีกระดับหนึ่งอะถึงฟัง และอ่านถึงเข้าใจ นะคะ หรือคนที่แบบถึงจะไปสูงแล้วจิตระดับสูงแล้ว ก็ยังอ่านหลายๆรอบถึงจะเข้าใจ มัน มันเป็นคำสอนที่แบบ มันเหมือนต้องใช้ใจกับใจ เอาใจไปเข้าไปศึกษาเลย เอาจิตวิญญาณเข้าไปศึกษา แล้วจะเข้าใจ แล้วต้องใช้ระดับไหนถึงจะเข้าใจล่ะ ก็คือจิตใส จิตนิ่ง จิตสงบ จิตว่างนะคะ ถึงจะเข้าใจคำสอนของเอ่อพระพุทธเจ้าได้ได้อย่างแบบถ่องแท้ แต่ถ้าเป็นจิตวิญญาณนักจิตวิญญาณคือแบบเราก็จะเข้าใจได้เรื่อยๆนะคะ ฉะนั้น คือไม่ได้ถนัด จะบอกว่าไม่ได้ถนัดนักจิตวิทยา จิตวิญญาณหรือนักปราชญ์ท่านอื่นๆนะคะ คืออ่านแต่ไม่ได้มีหนังสืออะไรที่แบบมาศึกษาอะไรเยอะ แต่ก็ก็อ่านในบางในบางท่านบางเล่มนะคะ ที่มันเกี่ยวข้องที่เราสนใจ แต่ว่า เราก็ยังรู้สึกว่า คำสอนของพระองค์ มันรวบรวมทุก ทุกอย่างไว้ เรียบร้อยแล้ว ขอแค่ทำความเข้าใจ นะคะ ฉะนั้น อยากให้ทุกคนนะคะ เข้าถึงความศักดิ์สิทธิ์ของตัวเอง นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็นอนหลับฝันดี มีแรง มีพลังที่จะ มีไอเดียคิดสร้างสรรค์ชีวิตของเพื่อนๆด้วยตัวเองนะคะ ขอให้มีความสุขความโชคดีนะคะ แล้วก็ปลอดภัย จากสถานการณ์ปัจจุบันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็มีไอเดียสร้างสรรค์มีความปลอดภัยทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ